รื่องที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปแล้ว คือการที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ให้เป็นคนที่เป็นคนหลักในการประสานงานทั้งหมด รวมไปถึงการบูรณาการแนวความคิดของทางความต้องการของรัฐบาลกับแนวความคิดของทางท้องถิ่นนะคะ ซึ่งตรงนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเราอาจจะต้องมีการจัดที่ตำแหน่งของเขาใหม่กันที่ไม่ได้อยู่กับกระทรวงมหาดไทย แต่กลายเป็นอยู่กับสำนักนายกนะคะ นี่เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือเอ่อเชื่อมโยงกับ เรื่องของ สามจุดสี่ ที่เราศึกษากันมาก็คือเราจะบูรณาการแผนงบประมาณในการพัฒนาพื้นที่ Area Base กับส่วนราชการอย่างไรเนี่ยเราก็มองว่า เราจำเป็นที่จะต้องจัด clustering นะคะ หรือว่าการจัดกลุ่มของ พื้นที่ที่มี issue หรือมีประเด็นปัญหาคล้ายๆกัน ให้สามารถที่จะขับเคลื่อนแก้ปัญหานั้นไปด้วยกันได้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ที่มีประสบปัญหาหมอกควันหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือพื้นที่ที่ จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาระบบการขนส่ง ทั้งทั้งการขนส่งสาธารณะ และก็การขนส่งระหว่างเมือง หรือว่าการขนส่งระหว่างประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การขนส่งระหว่างไทยกับมาเลเซีย หรือการขนส่งระหว่างไทยพม่าลาวไปกับจีนทางภาคเหนือ หรือว่าทางฝั่งอีสานนะคะ ของไทย ลาว กัมพูชากับเวียดนามอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งถ้าจะพัฒนาระบบการขนส่งหรือและโลจิสติกในเขตเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีบทเรียนร่วมกัน แล้วก็บทเรียนที่ต่างกัน เราจำเป็นต้องคิดคำว่าภาค ที่แตกต่างไปจากที่สภาพัฒน์คิด ก็คือไม่ได้ตีกรอบว่าเป็นกลุ่มจังหวัดนะคะ ตราบใดที่เราคิดเป็นแค่กลุ่มจังหวัดเนี่ย มันตีความ area base ที่แคบเกินไป เราเลยมองว่ามันต้องบวก area function และ agenda เข้าไปในการจัด clustering ของปัญหาเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นแนวคิดใหม่ของประเทศไทย เวลาเราจะจัดกลุ่มของคนที่เกี่ยวข้องกับปัญหา พื้นที่ที่เกี่ยวข้องปัญหาเนี่ย เราจะต้องกล้าที่จะออกแบบให้ตรงกับประเด็นและก็กลุ่มคนจริงๆนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นข้อที่สอง ซึ่ง ตัวเองก็มองว่าเป็นเรื่องใหม่ มันจะมาเกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณ เวลาเราขอดูงบประมาณคราวนี้เราอาจจะไม่ได้แค่งบประมาณที่อย่างเช่นวันนี้ที่มีการนำเสนอมากลุ่มจังหวัดภาคกลาง ปริมณฑลกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน ภาคกลางตอนล่างอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นการจัดแบบกลุ่มจังหวัด ซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์ agenda และฟังก์ชันเลย มันก็ตอบโจทย์แค่ว่าจังหวัดนั้นๆนะคะ ได้ได้งบประมาณเท่าไหร่ แต่เราก็ไม่สามารถต่อได้อีกว่าแต่ละพื้นที่นั้นเนี่ยได้รับงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะเจาะจงของเรื่องหรือของ issue เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสอง ส่วนข้อสามนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็มาเกี่ยวข้องกับ บทบาทของผู้ว่าแล้วก็การพยายามบูรณาการการทำงานของ Area Base ให้ได้ก็คือการที่เราอาจจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะบทบาทของกระทรวงมหาดไทยให้เป็นกระทรวงการพัฒนาพื้นที่ ซึ่งหมายถึงจะกลายเป็นกระทรวงภาษาอังกฤษใช้ local governance ก็คือเป็นกระทรวงที่เน้นไปเลยเรื่องของการบูรณาการประสานงาน เสริมสร้างสนับสนุนทั้งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ทั้งการทำงานในระดับอำเภอเป็นต้น อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงการปรับเปลี่ยนบทบาทของกระทรวงมหาดไทยในภาพใหญ่เลยนะคะ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการมองมุมเมืองมุมมองของการมองเมืองนะคะ หรือว่า urbanization ซึ่งปัจจุบันเราทราบอยู่แล้วว่า middle income trap หรือว่าการที่เราติดกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยค่ะประเด็นที่สำคัญประเด็นหนึ่งก็คือการที่ประเทศเราไม่ได้กระจายความเจริญไปสู่พื้นที่ต่างๆในประเทศให้ให้มีความเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นแนวคิด สามจุดหก ที่เป็นเรื่องของ Smart City ที่อนุกรรมาธิการชุดนี้ศึกษากันมาเยอะเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่สำคัญที่ไม่ใช่แค่เป็นการใส่เทคโนโลยีลงไปให้กับการบริหารจัดการเมือง แต่จริงๆแล้วมันเป็นการเสริมสร้างการพัฒนาเมืองเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันในประเทศไทยจริงๆ เพราะฉะนั้นเราเลยมีแนวคิดว่าข้อสี่การมองเมืองเนี่ยค่ะจำเป็นที่จะต้องเอ่อกล้าที่จะเสนอและทำอย่างจริงจังในการทำมหานครใหม่ต่างๆของประเทศนะคะ เช่นมหาเชียงเชียงใหม่ขอนแก่นภูเก็ตเป็นมหานครใหม่ ซึ่งหมายถึงการเรียบเรียงบทบาทการทำงานของอปทแล้วก็ของผู้ว่าด้วย แล้วก็ของอบจด้วย เพื่อที่จะมาตีกรอบอำนาจหน้าที่ แล้วก็ตัวชี้วัดการพัฒนาของเมืองอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้ก็เพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตของเมืองเนี่ยที่หนึ่งมีทางเลือกของการทำงานของการตั้งบริษัทของการวางอุตสาหกรรม การวางโลจิสติก การเป็น hub ในด้านต่างๆ ให้กระจายไปทั้งประเทศเท่าเท่าเทียมกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นการลดปัญหาของกทมของกรุงเทพเองหรือหรือเขตปริมณฑลที่ตอนนี้ถ้าถ้าใช้ศัพท์ทางด้านสิ่งแวดล้อมก็คือเกิน carrying capacity มานานแล้วทำให้มีมลภาวะที่เป็นเมืองที่มีความไม่เหมาะสมที่จะอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะทั้งการเดินทางทั้งสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาอันนี้ก็เลยเป็นแนวคิดข้อที่สี่ซึ่งตัวเองมองว่าเป็นแนวคิดที่สำคัญมากที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการปกครองนะคะเป็นการบริหารราชการแบบใหม่ที่ถ้าเราทำได้แล้วก็มีการนำเสนอรายละเอียดข้อมูลแนวคิดนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทดลอง โมเดลนี้กันนะคะ ทีนี้จะขออนุญาต ลงรายละเอียดนิดนึงใน
เนี่ยเราต้องทำอย่างนี้
หัวข้อที่ต่อจากท่านผู้ว่านะคะว่าเรื่องของตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์การพัฒนาจังหวัดนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็มีข้อเสนอนะคะว่าเราจะต้องมีตัวชี้วัดที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นก็คือทั้งระดับไม่แค่จังหวัดแต่อำเภอตำบลหมู่บ้านรวมไปถึงสิ่งที่เรียกว่า
เราต้องสรุปเป็นแบบนี้
Citizen Center Data ด้วยก็คือการที่เราจะขอให้ประชาชนเองนั้นเป็นคน generate ข้อมูลออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการใช้น้ำข้อมูลการเดินทางนะคะข้อมูลค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้ความเป็นจริงมีอยู่ละเพราะมีหลายแอปนะคะที่รัฐบาลทำออกมาแล้วก็สามารถเก็บข้อมูลพฤติกรรมของประชาชนได้แต่ตรงนี้เราจะทำยังไงให้เอาข้อมูลทั้งหมดนั้นเนี่ยมาเป็นข้อมูลที่ real time คือมีความทันทีนะคะเราเห็นได้ทันทีแล้วก็เป็น visual ด้วยก็คือเราสามารถเห็นเป็นภาพและเห็นการเปลี่ยนแปลงของของข้อมูลได้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่คำว่าตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์การพัฒนาจังหวัดนั้นเนี่ยจะต้องมีข้อมูลที่เที่ยงตรงทันเวลาแล้วก็เชิงประจักษ์นอกจากนี้เรายังเน้นอยากจะให้เน้นเรื่องการทำข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบที่มีคุณภาพนะคะคือ raw data ทุกวันนี้ข้อมูลหลายหลายส่วนที่เผยแพร่ต่อสาธารณะนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ได้รับการกลั่นกรองแล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์มาแล้วระดับหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีแต่ว่ามีข้อจำกัดเพราะว่าถ้าไม่ใช่ข้อมูลดิบที่เผยแพร่ปุ๊บเนี่ยจะทำให้หน่วยงานอื่นๆกลุ่มคนอื่นๆนะคะที่ต้องการข้อมูลในลักษณะอื่นหรือว่าต้องการมีการสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อแนวคิดอื่นหรือว่าสูตรอื่นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเอาข้อมูลไป ใช้ต่อในการพิจารณาได้นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของ raw data หรือข้อมูลดิบที่มีคุณภาพเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญของการที่เราจะเผยแพร่แล้วก็คิดค้นเอ่อคิดคิดเกณฑ์ของเรื่องตัวชี้วัดการพัฒนาจังหวัดขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเมื่อสักครู่นี้ที่เราก็พูดคุยกันนอกนอกนอกก่อนประชุมนิดนึงก็คือเรื่องของการปรับปรุงข้อมูลให้มีความทันสมัยหรืออัปเดตไปตลอดเวลารวมถึงความถูกต้องแม่นยำของข้อมูลนะคะอันนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยความ Thailand สี่จุดศูนย์ ความเป็น Data Driven Society ก็เป็นหัวใจที่สำคัญนะคะเราถึงได้เน้น ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเป็นพิเศษ ส่วนหัวข้อ สามจุดสี่ ที่เป็นเรื่องของแผน บูรณาการงบประมาณนะคะเรื่องของบูรณาการแผนงบประมาณในพื้นที่กับฟังก์ชันตรงนี้ก็มีข้อเสนอขึ้นมานะคะว่าถ้าเป็นเขตนอกเมืองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีคณะกรรมการหมู่บ้านที่สามารถมีบทบาทที่โดดเด่นในการที่จะคิดแล้วก็รวบรวมแผนในระดับหมู่บ้านขึ้นมาสู่อำเภอได้อยู่แล้วแต่ทางเรามี ความกังวลเกี่ยวกับเขตเมืองนะคะ พื้นที่ที่เป็นเขตเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ความเป็นชุมชนหรือว่าความเป็นสังคมที่แน่นแฟ้นจะไม่เหมือนกับเขตนอกเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีกลไกอะไรบางอย่างที่ช่วยเสริมความเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะคะของคนเขตเมืองเพื่อให้สามารถมีบทบาทในการจะเข้ามาจัดการแผนการพัฒนาของพื้นที่ของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับส่วนของ สามจุดสี่ เมื่อสักครู่นี้ก็คือแผนทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ยก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องเอ่อมีการบูรณาการแล้วก็ใช้ระบบ Big Data เป็น Digital Platform ให้ทุกคนเห็นเห็นการทำงานนะคะ Real Time ของของทุกกระทรวงทบวงกรมที่รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็กลับมาเป็นเรื่องของ Data อีกเช่นกัน แล้วก็เทคโนโลยีที่จะมาใช้ตรงนี้ ซึ่งซึ่งในส่วนนี้จะขอข้ามไปที่เรื่องของ Smart City นะคะเอ่อ Smart City นั้นเนี่ยการสร้างเมืองอัจฉริยะพูดได้ว่าเอ่อเรียกได้ว่าวาทกรรมแล้วกันหรือการตีความคำนี้สำหรับในประเทศไทยก็มีการขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ทางข้อข้อเสนอแนะของทางเราเนี่ยหลังจากที่มีการดูงานทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตนะคะ ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการบูรณาการนะคะ ก็คือในปัจจุบันถึงแม้จะมีแผน Smart City ที่ดี เช่นยกตัวอย่างการพยายามที่จะเอาสายไฟฟ้าลงลงดิน ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีแต่ว่าขาดทั้งงบประมาณขาดคนช่วยฟันธงอะค่ะในเรื่องของการใช้งบประมาณ แล้วก็ของการที่จะขับเคลื่อนให้เร็วขึ้นนะคะในเรื่องนี้จึงกลายเป็นแผนงานที่มีเหมือนกับหลายเจ้าภาพมากนะคะ แล้วก็ทำให้อาจจะล่าช้าไปหรือบางเรื่องอาจจะถูกระงับไปเลยด้วยซ้ำ ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการมอง Smart City อย่างเช่นเรื่องการนำสายไฟฟ้าลงดินนั้น หลายฝ่ายอาจจะไม่ได้ถกกันถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะคะ ก็จึงไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาสายไฟฟ้าลงดิน แค่ความสวยงามเท่านั้นหรือมีอีกตั้งหลายเรื่องที่เราต้องทำ จริงๆแล้วอ่ะการเอาสายไฟฟ้าลงดินนะทางทางทีมนะคะ มองว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพื่อจะให้เห็นความสำคัญของทางเดินเท้า ทางเดินเท้าทุกวันนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครใช้ กลายเป็นพื้นที่ที่คนเดินแล้วกลัวตกกลัวขาหักกลัวหกล้มนะคะ การเอาสายไฟฟ้าลงดินเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเพื่อจะขยายทางเดินเท้า เพื่อให้เกิดเมืองที่มีความเป็นธรรมและเท่าเทียมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เกิด inclusive design หรือ universal design ของเมืองอะค่ะ แล้วก็ลดการใช้รถยนต์เพื่อมาใช้จักรยานหรือว่า device อื่นๆนะคะ เช่น moped หรือว่าแม้แต่สเก็ตบอร์ดหรืออะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้มี device เยอะแยะมากมายที่จะตอบโจทย์ mobility ของคนในเมือง การเอาสายไฟฟ้าลงดินพูดซ้ำย้ำนะคะว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ประเด็นที่ที่ที่สำคัญคือถ้าเราไม่เห็นภาพใหญ่ร่วมกัน แล้วเราไม่รู้เจตนาของแต่ละโครงการนะคะ มันก็จะทำให้แต่ละโครงการนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าคนไม่เห็นความสำคัญ แล้วก็เลยทำให้เห็นว่า เอ้ย ไม่ควรไปลงทุน เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับความเป็น Smart City นะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวประมาณนี้โดยที่กลับมาย้ำเน้นว่า Smart City นั้นเนี่ยคณะที่ปรึกษาก็พูดกันหลายรอบหลายพื้นที่นะคะว่าในที่สุดมันก็คือเรื่องของการสร้างแม่บทของเมืองที่เป็นเมืองน่าอยู่แล้วมีความยั่งยืน โดยที่ประชาชนในเมืองนั้นจะต้องมีส่วนร่วมในการคิดในการวางจัดตัวโครงการเหล่านี้นะคะตั้งแต่ต้นไม่ใช่เป็นการเพียง checklist เป็น smart ด้าน environment smart ด้าน building smart ด้าน energy smart ด้าน transport แล้วก็ติ๊กติ๊กเป็นข้อเป็นเป็น checklist ไปของกระทรวงบางกระทรวงนะคะ มันจะต้องไม่เป็นเช่นนั้น เพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นแค่การลงทุนเชิงเทคโนโลยี แต่ว่าขาดนัยยะที่แท้จริงของการขับเคลื่อนพื้นที่เมืองค่ะ อันนี้ก็จะขออนุญาตสรุปตรงนี้ในเรื่องของ Smart City แล้วก็เดี๋ยวจะขอให้ทางคุณอรณีพูดเสริมบทประเด็นสุดท้ายนั่นคือคือเรื่องของสังคมอุดมปัญญาแบบบูรณาการนะคะเชิญ
ค่ะ ขอสวัสดีท่านที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ